สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเทคนิคการใช้ Mind Map นะครับ เป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวบ้างแล้วกันเนาะเป็นเทคนิคที่ได้มาจากในหนังสือ Mind Map for Work and Study นะครับ เล่มข้างบนนี้ <laughs> เป็นหนังสือที่ผมแต่งเองนะครับ ก็ช่วงปลายปีแล้วผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีแผนท่องเที่ยวนะ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศใช่ไหมครับ วันนี้ก็เลยยกตัวอย่างมาว่า เอ๊ะก่อนที่เราจะไปท่องเที่ยวเนี่ย เราก็สามารถใช้กระดาษแผ่นเดียวเนี่ยในรูปแบบของ Mind Map ในช่วยในการวางแผนการท่องเที่ยวของเราได้เลยนะครับ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างของ วางแผนไปเที่ยวญี่ปุ่นนะ ก็ใช้เทคนิคอะไรครับ 5W1H นะครับ โดยเราก็จะแปลงไปในเรื่องของ when ก็คือเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ where นอนที่ไหน who ไปกับใคร where อีกอันนึงก็คือแบบจะแวะเที่ยวที่ไหนบ้าง แล้วก็ how much อันนี้เป็นเรื่องของเงินว่าจะใช้งบประมาณในการท่องเที่ยวเมื่อไหร่เอ้ยเท่าไหร่นะครับอ่ะเราลองมาดูตัวอย่างกันนะ คือ 5W1H เนี่ยก็จะถูกกระจายตัวอยู่ครบใน mind map แผ่นนี้แหละนะครับ เรามาดูว่าอันนี้ตัวอย่างไปเมื่อไหร่นะครับ วันเดินทางนะครับ ไปในช่วงเวลาไหนเวลาเดินทางนะครับ ไฟออกตอนเท่าไหร่ครับ วันไหนแล้วก็กลับวันไหนเราก็สามารถระบุได้ง่าย ๆ เลยนะครับ หยิบมาดูแผ่นเดียวเราก็เห็นภาพรวมของทั้งทริปทั้งหมดเลยนะครับ ไปนอนที่ไหนบ้าง อันนี้ก็ เราระบุได้เลยนะครับว่าเป็นอาจจะเป็น choice ที่เราไว้ในเลือกในการแบบ โรงแรมที่เราอยากจะไปก็ได้นะ เราจะได้ทำการ booking ได้ให้เรียบร้อยไปก่อนเลยนะครับกรณีที่ไม่ได้ไปกับทัวร์เนาะเราก็อาจจะใช้ตรงนี้เป็นตัว checklist ในการวางแผนการหาที่พักของเราก็ได้นะครับ ไปกับใครบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นสมาชิกที่ไป หลังจากไปกับใครบ้างเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องของการอะไรครับ เป็น checklist ในการแบบเช็คพาสปอร์ตที่ว่าแบบไว้อายุ ของพาสปอร์ตเป็นแบบไหนบ้าง สิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมไปเป็นพิเศษก็สามารถเอามาไว้ในกิ่งนี้ได้เหมือนกันนะครับ อันต่อไปนี้เป็นคล้ายๆกับแผนการท่องเที่ยวแล้วนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะมีแบบไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างแค่ 3 วันเนาะบางทีคนก็ไปแบบ 5 วัน 7 วันบางคนไป 10 กว่าวันเลย อันนี้ก็อาจจะไม่พอนะอาจจะต้องแยกไปทำอีกแผ่นหนึ่งอะไรแบบนี้ครับ เป็นตัวอย่างให้เห็น ก็เห็นคร่าวๆเปิดมารู้เลยว่าเราเนี่ยจะเดินทางไปไหนบ้างนะครับ แล้วอีกอันนึงที่สำคัญมากก็คือเรื่อง budget เรื่องงบประมาณเนาะว่าทริปเนี้ยเราวางงบประมาณไว้ที่เท่าไหร่นะครับ จะเป็นค่าอะไรบ้างที่พักเดินทางกินอยู่แล้วก็แบบต้องซื้อของฝากให้กับใครบ้าง อันนี้เป็นส่วนของการทำอะไรครับ วางแผนเนาะวางแผน พอเราไปเที่ยวเสร็จเนี่ย นอกจากวางแผนแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมใช้ประจำเลยคือ ผมจะใช้ Mind Map ในการบันทึกการท่องเที่ยวในทริปที่รู้สึกว่ามัน เราประทับใจทริปเนี้ยนะครับ มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเก็บความทรงจำไว้แบบให้ได้ละเอียดละเอียดหน่อย รูปเราก็ถ่ายวิดีโอเราก็อัดแล้วเราก็ไปเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์อะไรสักอย่างหนึ่งบางทีไม่ได้เปิดมาดูเลยใช่ไหมครับ เทคนิคที่ผมใช้ก็คือ ครับหลังจากที่เราใช้ Mind Map ในการวางแผนการท่องเที่ยวแล้วใช่ไหมสิ่งหนึ่งที่ผมทำประจำเลยสำหรับทริปที่รู้สึกว่ามันมีความประทับใจมากๆเลยนะครับก็คือการสรุปภาพรวมของทริปทั้งหมดด้วย Mind Map นะก็แผ่นนี้ผมทำบนเครื่องบินตอนไฟนั่งกลับมานะมัน7ชั่วโมงไม่รู้ทำอะไรครับก็นั่ง record เก็บข้อมูลความประทับใจของทั้งทริปนะครับไปมา5วันเราลองมาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับนั้นรูปภาพเราก็ถ่ายอยู่แล้ววิดีโอเราก็อัดใช่ไหมไปเก็บไว้ใน external hard disk บางทีมันไม่ค่อยได้ดูอะแต่เวลาเราหยิบ mind map แผ่นนี้มาดูเนี่ยมันก็จะลิงก์กลับไปให้เราไปเปิดรูปภาพแล้วก็คลิปวิดีโอสมัยนั้นดูนะครับตอนนั้นลูกๆก็ยังเล็กๆอยู่เลยนะครับเราลองมาดูกันผมไปมา5วันนะครับ5วันในแต่ละวันก็บันทึกทั้งเรื่องอุณหภูมินะครับวันเวลานะครับเราลองมาดูตัวอย่างกันนะวันแรกนะครับวันแรก นี่วันแรกวันที่12นะครับ ก็ใกล้ๆเวลาณวันที่ผมอัดคลิปนี้เลยนะแต่เป็นคนละปีกันนะครับวันที่12พฤศจิกายนนะครับไปอุณหภูมิ10องศานะครับเราไปไหนมาบ้างไปที่สนามบินนี้ถึงตอนนี้ตอนนั้นไปกับทัวร์นะครับไปถึงก็โอ้โห ลงเครื่องขึ้นรถบัสเสร็จก็ไปกินข้าวกันก่อนเลยทริปนี้นี่ความประทับใจแรกก็คือแต่ละคนก็ได้ปลาคนละตัว <laughs> กินกันเด็กๆก็กินกันไม่หมดเลยนะครับแล้วก็ไปเที่ยวต่อที่คลองอะไรครับโอตารุนะครับโอตารุก็เป็นคลองที่ค่อนข้างแบบ อากาศกำลังดีเลยนะครับถ่ายรูปกันสวยเลยอันนี้สมาชิกในครอบครัวนะครับไปที่หอนาฬิกาที่ถึงเวลาแล้วมันจะมีปูนปูนปูนควันออกมานะทุกคนไปก็น่าจะจำได้นะครับ ก็แล้วก็มีอะไรครับไปกินขนมอร่อยของทางนั้นผมซูมไม่เห็นชัดๆอีกหน่อยนี่นะครับนี่ไปกินขนมอร่อยอร่อยไปพักที่โรงแรม The B นะครับตอนนั้นไปมันใหม่มากๆเลย อาหารก็ดีนะครับตกเย็นก็ไปกินอะไรครับ ไปกินร้านข้างโรงแรมนะครับนี่ใส่ราคาไว้ด้วยนะครับนี่นะเป็นบันทึกนะของเราเอง วันที่2อากาศเริ่มเย็นแล้วจากวันแรก10องศานะครับวันนี้มาก็เท่าไหร่ครับ8องศานะครับไปโนโบริเบสึนะครับก็เป็นที่หุบเขาเนาะทางเข้าก็จะมีเลยครับโอ้โหมีแบบคล้ายๆ devil แบบตัวใหญ่ๆอยู่เลยถ้าใครเคยไปก็จะเห็นอันนี้เป็นสัญลักษณ์ชัดเจนว่าใกล้ถึงแล้วนะครับแล้วก็ไปถ่ายรูปกันครับนี่ไปกินนะฮะไปกินได้นั่งกระเช้าขึ้นไปที่ภูเขาไฟอุซุซานนะครับแล้วก็ขึ้นไปถ่ายรูปแบบข้างบน top ของมันเลยนะครับไปสวนหมีนะครับแล้วก็ไปโยนแอปเปิลให้น้องหมีกินกันนะอันนี้ไปทะเลสาบโทยะก็ไปถ่ายรูปวิวแบบสวยๆของที่นี่เลยนะครับ แล้วก็ไปกินบุฟเฟ่ปูแต่ไปกินอันนี้สมาชิกบอกว่าโอ้ปูไม่ค่อยอร่อยกุ้งอร่อยกว่าฮะเราก็เก็บ moment ณขณะนั้นไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำไมครับมีไปช้อปปิ้งกดกาชาปองตกเย็นก็ไปใช้บริการร้านข้างโรงแรมอีกแล้วครับงวดนี้ 6,270 เยนแพงกว่าเมื่อวานนี้นะครับเห็นมีแก้วเบียร์เยอะอากาศมันหนาวนะครับเราก็ดื่มกันเล็กน้อยนะครับอันต่อไปวันที่3วันที่3 วันนี้นะครับ เป็นวันที่หิมะตกวันแรกนี่เลยนะครับ วันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับหิมะตกวันแรกโอ้โหเด็ก ๆ แบบตื่นเต้นชอบมากเลยนะครับ เล่นกันตั้งแต่หน้าโรงแรมแล้วนะครับ ก็มีไปกินสุกี้ อะไรพวกนี้นะครับ ไปศาลเจ้าฮอกไกโดนะครับ ไปที่อะไรครับโมอายนะอุทยานโมอาย แล้วก็หิมะตรงนี้ก็แบบโอ้โหแบบเด็กๆก็เล่นกันสนุกเลยนะครับ ไปไหว้พระใหญ่มาด้วยนะนี่ก็เป็นวันที่ 3 นะครับ วันที่ 4 พอหิมะตกปุ๊บ อีกวันหนึ่งเกิดปรากฏการณ์อะไรครับ-2 องศานะครับ white out นะครับ ทั้งเมืองแบบขาวไปหมดเลยนะครับ เราก็ได้ไปซัปโปโรทาวเวอร์นะครับ ไปกินอีกแล้วไปบิ๊กคาเมล่าไก่ทอดนารูโตะ แล้วก็ไปขึ้นชิงช้านะครับ ชั้น 7 นะครับ ราคา 2,000 เยนนะครับ นี่ก็เป็น ภาพรวมของวันที่ 4 แล้ววันสุดท้ายวันที่ 5 ก็กลับแล้วนะครับ ก็ไปช้อปปิ้งที่ตลาดปลา ซัปโปโรโจไก่นะครับ ก็ไปกินอาหารเสร็จปุ๊บก็กลับระหว่างอยู่บนเครื่องบินผมก็นั่งเขียน mind map แผ่นนี้แหละครับ landing ก็จบพอดีสำหรับ mind map แผ่นนี้ ก็เป็นภาพรวมนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ว่าเวลาทริปไหนที่เรารู้สึกว่ามันประทับใจมากๆ การใช้รูปภาพง่ายๆช่วยในการเขียนเนี่ย มันก็ ทำให้เราทั้งสนุกด้วยจำได้แม่นด้วย แล้วก็เป็นภาพความประทับใจ ผมก็ปริ้นออกมาใส่กรอบเก็บไว้เลยนะครับ อันนี้ก็ถ้าใครชอบอยากทำตามก็ทริปปลายปีนี้ ลองเลยนะครับ จะในประเทศต่างประเทศก็ทำได้หมดเลยนะขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ลมหนาวกำลังมาแล้วนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ